สวัสดีค่ะ บ้านน็อคดาวน์ยิ่งรวยโฮม บายหจกยิ่งรวยยิ่งเจริญนะคะ วันนี้นะคะแอดมินขออนุญาตพาทุกท่านนะคะ มาพบกับบ้านน็อคดาวน์หรือบ้านสำเร็จรูปนั่นเองนะคะ หลังนี้นะคะไม่รวมในส่วนของโรงจอดรถเนี่ยขนาดจะอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ดสอง ตารางเมตรนะคะ เป็นโครงสร้างเนี่ยจะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหลังเลยนะคะ งานเชื่อมจะเป็นงานเชื่อมอุตสาหกรรมเป็นเชื่อมเย็นนะคะ แข็งแรงนะคะที่นี่นะคะ โรงงานของเราเนี่ยรับประกันที่ สิบ ปีเลยนะคะ ในส่วนของโครงสร้าง แข็งแรงแน่นอนค่ะ การันตีเลยนะคะ โรงงานของเราเนี่ยเปิดมาแล้วนะปัจจุบันปี สองห้าหกเจ็ด เนี่ยเป็นเวลาประมาณเกือบ สิบแปด ปีแล้วนะคะ เซิร์ชเข้าที่กรมพัฒนาธุรกิจได้เลยนะคะ หลังนี้นะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นส่วนของระเบียงนะคะ ที่ทุกท่านเห็นเนี่ยจะเป็นระเบียงขนาดอยู่ที่ สอง เมตรคูณสาม เมตรนะคะ งานฝ้างานไฟเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าขอเป็นบันไดกว้างนิดนึงนะคะ บันไดน่าจะอยู่ประมาณที่ สอง เมตรนะคะ รายละเอียดโดยละเอียดอีกทีนึงเนี่ยเดี๋ยวแอดมินจะแจ้งเป็นตัวเลขนะคะ จะคอมเมนต์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ขนาดอยู่ที่ สอง เมตรคูณสาม เมตรนะคะ ตัวฝ้าก็สวยเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ ขึ้นไปชมภายในกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นพื้นไม้เทียมนะคะ แต่ท่านไหนถ้าไม่ชอบไม้เทียม สามารถเปลี่ยนเป็นกระเบื้องได้นะคะ ก็จะเป็นกระเบื้องหยาบดีกว่านะคะ ภายนอกที่จะโดนน้ำนะคะ จะได้กันลื่นได้ด้วยนะคะ เนี่ยให้ทุกท่านได้ชมชัดๆช้าๆนะคะ กับงานที่ยิ่งรวยยิ่งเจริญจัดสรรให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะ ประตูด้านหน้านะคะ จะอยู่ที่ไซส์ กว้างประตูอยู่ที่ สอง เมตรนะคะ สอง เมตรเป็นบานเลื่อนสลับนะคะ สามารถเลื่อนใช้งานได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ กระจกอลูมิเนียมเนี่ยจากโรงงานเราเองนะคะ ตัดประกอบเองที่โรงงานเลยนะคะ เราเป็นผู้ผลิตกระจกอลูมิเนียมด้วยนะคะ ภายในนะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมกันนะคะ ประตูที่ลูกค้าเห็นด้านขวาสุด ประตูสีดำจะเป็นประตูห้องน้ำนะคะ แล้วก็ฝั่งฝั่งซ้ายนี่นะคะ จะเป็นในส่วนของตู้บิวอินเสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านชมนะคะ ตัวนี้นะคะ กระเบื้องเนี่ยจะเป็น เอส พี ซี อย่างดีเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนห้องโถงนะคะ ก็ ติด เนี่ยค่ะ ตั้งโซฟาได้เลยนะคะ โต๊ะโซฟาได้รับแขกได้นะคะ ตัดภาพมาในฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งซ้ายจะเป็นห้องนอนนะคะ ขนาด สามคูณสาม นะคะ ตัวนี้ลูกค้าสั่งแอร์เพิ่มนะคะ ติดตั้งแอร์มาให้ลูกค้าด้วยนะคะ ก็จ่ายส่วนต่างนะคะ ลูกค้าก็เลือกยี่ห้อ เลือก บี ที ยู ที่ต้องการนะคะ ตัวนี้กระจกจะเป็นกระจกบานเลื่อนรางแบ่งสาม น่าจะเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ทำบ้านน็อคดาวน์แล้วนำตัวนี้นะคะ มาใช้ให้กับลูกค้า เนื่องจากตัวตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวแพงเลยนะคะ ในงานอลูมิเนียมเนี่ย นอกจากจะเป็นบานเฟี้ยมลงมาก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ บานเลื่อนรางแบ่งสาม สามารถเลื่อนเก็บได้เหมือนที่ทุกท่านเห็นเมื่อกี้นะคะ ว่าจะเลื่อนเก็บไปให้เหลือเพียง ถ้าห้องสามเมตรนะคะ สามารถเลื่อนไปเก็บให้มันตายแค่หนึ่งเมตรนะคะ ลูกค้าก็จะใช้ห้องโล่งเลยนะคะ นี่ ดูในส่วนของตู้เสื้อผ้ากันนะคะ ตู้เสื้อผ้าเนี่ยจะกว้างอยู่ที่เมตรห้าสิบนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นงาน built-in จากโรงงานค่ะ ติดวอลเปเปอร์ลูกให้ลูกค้าด้วยนะคะ หลังนี้ก็ แถมวอลเปเปอร์ให้นะคะสำหรับท่านไหนที่จองบ้านเราในตอนนี้เห็นคลิปอยู่ตอนนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นแถมฟรีให้กับลูกค้าเลยนะคะ ในส่วนของวอลเปเปอร์นะคะ แล้วก็ผ้าม่านนะคะ ถัดไปค่ะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเนี่ยลูกค้าเลือกกระเบื้องได้เลยนะคะ สามารถเลือกกระเบื้องได้ และที่สำคัญนะคะ โรงงานของเราใส่ใจเรื่องห้องน้ำมากๆค่ะ อยากให้ลูกค้า ได้สิ่งดีๆนะคะ ตัวกระจกอลูมิเนียมเนี่ยจะเป็นบานเปิดชุดใหญ่ชุดหนานะคะ เนี่ยเดี๋ยวแอดมินดูให้ดูนะคะ เนี่ยจะเป็นตัวใหญ่นะคะ กระเบื้องเนี่ยเราปูให้สุดผนังเลยนะคะ จะได้สวยๆ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดง่ายนะคะ สุขภัณฑ์ที่เราเลือกใช้ให้กับลูกค้านะคะ จะเป็นคอตโต้ เป็น American Standard นะคะ นี่นะคะ อุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้ภายในเนี่ย ลูกค้าจะได้ตามนี้เลยนะคะ ยกเว้นเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ นี่สวยมากๆค่ะ พวกสต็อปวาล์วชุดอ่าง ชุดสะดือเนี่ย เราใช้เป็นเกรดอย่างดีนะคะ เป็น สามศูนย์สี่ เป็นทองเหลืองให้กับลูกค้าทุกหลังเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ราคาที่ลูกค้าจ่ายคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน นี่นะคะ แอดมินซูมให้ดูเลยนะคะ ว่าเราใช้ของมีมาตรฐานจริงๆนะคะ อ่างคอตโต้ค่ะ นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สวิตช์ด้านหน้านี่เราแยกให้ลูกค้านะคะ จะมีในส่วนของอ่าเครื่อง เครื่องดูดอากาศนะคะ พัดลมดูดอากาศ แล้วก็ในส่วนของไฟแยกสวิตช์ให้นะคะ ส่วน เบรกเกอร์นะคะ ก็จะเป็นเบรกเกอร์ของเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ถึงลูกค้าไม่ได้ให้เราติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้ เราก็ใส่เบรกเกอร์มาให้ลูกค้าเพื่อที่อนาคตลูกค้าจะได้ใส่ได้นะคะ ตัวนี้ <laughs> ผ้าม่านยังห้อยอยู่พอดีช่างเก็บสีอีกนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็เอาลงละค่ะ ตัวผ้าม่านนะคะ อ๋อ ราคา เหล็กดัดถ้าลูกค้าจะเพิ่มเนี่ยเพิ่มได้นะคะ แต่ว่าราคาที่แอดมินแจ้งก็จะแจ้ง standard จะไม่รวมในส่วนของเหล็กดัดนะคะ เพราะว่าบางหลังก็ไม่ได้ใช้จริงๆนะคะ บางหลังก็ต้องการนะคะ ก็เป็นส่วนเพิ่มต่างหาก ผ้าม่านเราแถมนะคะ ทุกท่าน ทุกท่านสามารถเลือก ได้เลยนะคะ ในส่วนของผ้าม่านเนี่ยเลือกได้ว่าจะชอบสีไหนนะคะ ตัวนี้นะคะผ้าม่านเนี่ยเราคัดเกรด A มาให้ลูกค้าผลิตที่เราโดยตรงเลยนะคะ ไม่ได้ซื้อมาจากที่อื่นนะคะ เราผลิตผ้าม่านตัดเย็บเองที่โรงงานเราเองนะคะ ถ่วงโซ่ทุกผืนนะคะ แล้วก็งานเย็บงานปานีตมากๆเลย ถึงแม้เป็นงานแถมนะคะ เราสามารถให้ลูกค้าได้นะคะ นี่นะคะ สวยมากเลย อันนี้ตอนนี้อยู่ภายในห้องนอนนะคะ ก็จะให้ลูกค้าเห็นภาพกว้างๆว่าจากห้องนอนมองออกไปห้องโถงนะคะ สำหรับตู้เสื้อผ้าลูกค้าอยากจะย้ายมาไว้ในห้องนอนก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะใช้งานเลยนะคะ แจ้งแจ้งแอดมินได้นะคะ หรือว่าจะแจ้งผู้ขายเลยนะคะ ในตอนที่ตอนที่ทำสัญญาด้วยกันนะคะ งานบัวค่ะ ชมงานบัวนะคะ บัวบนบัวล่างเรามีให้ลูกค้าทุกหลังนะคะ สวยงามนะคะ เป็นบัว ยู พี วี ซี เกรด A นะคะ ตัวนี้จะทนนะคะ สีจะทนค่ะ เคลือบสีทน แล้วก็มีความแข็งแรง จะยกตู้ขึ้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยว ลูกค้าเนี่ยจะ น่าจะเป็นตู้ของทีวีนะคะ ตอนนี้เราออกมาก่อนดีกว่านะคะ ระเบียงเป็นไม้เทียมก็ได้ฟิลธรรมชาตินะคะ แต่ท่านไหนไม่ชอบก็อย่างที่แจ้งค่ะ เปลี่ยนเป็นกระเบื้องได้ในราคาเดียวกันนะคะ ข้างหน้าเนี่ยมีปลั๊กไฟไว้ให้ลูกค้าได้ใช้ด้วยนะคะ สะดวกค่ะ จะตั้งพัดลมก็ได้หรือว่าไว้ชาร์จแบตก็ได้นะคะ ในส่วนของโรงจอดรถเนี่ย ลูกค้าอยากใช้โรงจอดรถขนาดเท่าไหร่แจ้งได้นะคะ ก็จะคิดตามราคาที่ที่เพิ่มตารางเมตรออกมาเลยนะคะ เพิ่มได้นะคะ ไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ไม่รับในส่วนของโรงจอดรถไม่เป็นไรนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แอดมินขอ ปิดคลิปรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับบ้านน็อคดาวน์ยิ่งรวยโฮมด้วยนะคะ บายหจกยิ่งรวยยิ่งเจริญ คัดสรรแต่สิ่งดีๆคุณภาพดีๆมาให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่มอบความไว้ให้ ความไว้วางใจให้กับบ้านน็อคดาวน์ของเรานะคะ สวัสดีค่ะ